สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ จักรพรรดินีหิมะกล่าวว่านิมิตเวหา ข้าอยู่ที่นี่ข้าอยู่นี่หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาปรากฏขึ้นอย่างกระตือรือร้นอีกครั้งจักรพรรดินีหิมะกล่าวว่าข้าไม่เคยคิดว่าเจ้าจะซื่อสัตย์ได้ขนาดนี้เจ้าพบเส้นทางสู่ความสำเร็จแต่เจ้าไม่เคยลืมน้ำแข็งอิงจากสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวน้ำแข็งโชคดีที่ได้ติดตามเจ้าเจ้าต้องดูแลเธออย่างดีในอนาคต ตกลงตกลงหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาตอบเขาสตรีหิมะเจ้าหมายความว่ายังไงจักรพรรดินีน้ำแข็งถามสตรีหิมะเจ้าไม่อยากเดินบนเส้นทางเดียวกับข้าหรือ จักรพรรดินีหิมะหัวเราะอย่างขมขื่นพูดว่าไม่ใช่ว่าข้าไม่ต้องการแต่ข้าไม่สามารถทำได้สถานการณ์ของเจ้าแตกต่างจากของข้าข้าได้ตัดสินใจที่จะเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วความแข็งแกร่งของข้าถูกระงับภายในพลังต้นกำเนิดของข้าหากการเกิดใหม่ของข้าประสบความสำเร็จความแข็งแกร่งนี้จะค่อยๆปลดปล่อยออกจากร่างกายของมนุษย์ของข้าและเปลี่ยนเป็นกำลังของมนุษย์ตอนนี้ความแข็งแกร่งส่วนหนึ่งยังคงอยู่เจ้าคิดว่ามนุษย์คนนี้จะรับพลังต้นกำเนิดที่หดเล็กลงของข้าได้หรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้นนิมิตเวหาเป็นผู้จองสถานที่ให้เจ้าได้อนุญาตให้เจ้าหลอมรวมแต่ข้ามีที่ให้อยู่ไหมถ้าข้าอยู่ข้าจะเป็นเหมือนระเบิดเวลาเมื่อข้าจุดชนวนพวกเจ้าสองคนก็จะตายไปพร้อมกับมนุษย์คนนี้ด้วย หากปราศจากร่างกายดั้งเดิมพลังต้นกำเนิดของข้าอยู่ในสภาพที่ไม่เสถียรมันสามารถจะระเบิดได้ตลอดเวลา หลังจากที่จักรพรรดินีหิมะฟังจักรพรรดินีน้ำแข็งเธอถูกล่อลวงจริงๆเธอต้องยอมรับว่าเส้นทางของหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาเป็นโอกาสที่ดีสำหรับสัตว์วิญญาณเช่นพวกเขาที่ไม่มีทางเลือกเมื่อหัวยูเห้ากลายเป็นพระเจ้าพวกเขาอาจจะได้รับการปล่อยตัวอย่างไรก็ตามเธออยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างจากจักรพรรดินีน้ำแข็งที่นี่ไม่มีที่สำหรับเธอถ้าเธอได้รับการหลอมรวมทุกคนจะต้องตายจักรพรรดินีน้ำแข็งพูดไม่ออกใช่เธอแนะนำจักรพรรดินีหิมะให้อยู่ที่นี่แต่เธอจะช่วยเขาได้อย่างไรเธอยังสามารถสัมผัสได้ว่าพลังต้นกำเนิดของจักรพรรดินีหิมะนั้นไม่เสถียรมากจักรพรรดินีหิมะสูญเสียความสามารถในการควบคุมพลังต้นกำเนิดของเธอเองหากมีอะไรผิดพลาดภัยพิบัติอาจจะตามมา นิมิตเวหาเราจะทำอย่างไร คิดหาวิธีสิ จักรพรรดินีน้ำแข็งอดไม่ได้ที่จะถามหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหา คือข้า หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาหัวเราะอย่างขมขื่น ข้าจะมีความคิดอะไรได้บ้าง แม้ว่าการฝึกฝนของข้าจะดูดีกว่าของเจ้า แต่ความสามารถของข้าก็ด้อยกว่าของเจ้าสองคนมาก เจ้าสองคนยังสามารถสัมผัสถึงสภาพร่างกายของหัวยุงเฮาได้อย่างชัดเจน ศักยภาพของเขากำลังถูกพัฒนาอย่างช้าๆ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรับพลังต้นกำเนิดของจักรพรรดินีหิมะ ไม่มีทางแก้เลยแม้แต่นิดเดียวเหรอ จักรพรรดินีน้ำแข็งถามอย่างกังวล หนอนน้ำแข็งนิมิตไปหากล่าวว่า ถ้าจักรพรรดินีหิมะสามารถควบคุมพลังของเธอเอง และติดตามเราในการปิดผนึกส่วนที่หัวยุงเฮาไม่สามารถดูดซับได้ เธออาจจะกลายเป็นวงแหวนวิญญาณที่สองของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้า และมีความเป็นไปได้ที่จะรักษาสติปัญญาของเธอไว้ อย่างไรก็ตามจักรพรรดินีหิมะอยู่เหนือระดับของเจ้า หากเธอหลอมรวมเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เจ้าสร้างขึ้น อาจจะเกิดความขัดแย้งขึ้น นั่นจะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก นอกจากนี้จักรพรรดินีหิมะยังไม่สามารถควบคุมพลังต้นกำเนิดของเธอได้ในตอนนี้ ถ้าข้าถอนกำลังและปล่อยให้สตรีหิมะเข้ามาแทนที่ข้า มันเป็นไปได้ไหม จักรพรรดินีน้ำแข็งถามอย่างเรียบๆ หนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาเริ่มรำคาญพูดว่า เจ้าคิดว่านี่คือเกมหรือยังไง เจ้าคิดว่าการสละตำแหน่งของเจ้าเป็นเรื่องที่ง่ายหรือไม่ ความแข็งแกร่งของเจ้าหลอมรวมกับวิญญาณยุทธการต่อสู้น้ำแข็งของเจ้าแล้ว หากปราศจากข้อตกลงของหัวยูเฮา เจ้าจะไม่สามารถถอนอำนาจของเจ้าได้ แม้ว่าเจ้าจะทำได้ มันก็จะทำให้วิญญาณยุทธการต่อสู้น้ำแข็งถูกบดขยี้ ทุกคนจะพินาศไปด้วยกัน เสียงของจักรพรรดินีหิมะอ่อนโยนขึ้นมาก น้ำแข็งอย่าทำอย่างนั้น เราอยู่บนโลกนี้มานับแสนปี ข้าอยู่ได้นานกว่าเจ้าด้วยซ้ำ ตอนที่ข้าเกิดครั้งแรก ยังไม่มีมนุษย์เลย ความตายน่ากลัวจริงหรือ ข้าไม่คิดอย่างนั้น บางทีมันอาจจะเป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่ ถ้ามีชาติหน้าข้าหวังว่าเราจะสามารถเป็นเพศที่แตกต่างกันได้ ข้าจะแต่งงานกับเจ้า ข้าขอตัวก่อน ขณะที่เธอพูดพลังต้นกำเนิดของสตรีหิมะ ดิ้นรนอยู่ในสะดือของหัวยูเฮาเล็กน้อย มันเริ่มว่ายเหมือนปลา พลังวิญญาณของหัวยูเฮาไม่สามารถจำกัดมันได้ในขณะที่มันพยายามหนีออกจากร่างกายของเขา หนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาตกตะลึง เกิดอะไรขึ้น จักรพรรดินีน้ำแข็ง เจ้าและจักรพรรดินีหิมะ หุบปาก จักรพรรดินีน้ำแข็งกรีดร้อง และเสียงของเธอก็เหมือนกับว่าเธอกำลังจะสะอื้นอยู่ จักรพรรดินีหิมะ อย่าไป เรากำลังคิดหาวิธีอื่น จักรพรรดินีหิมะถอนหายใจ ข้าต้องไปแล้ว ข้าไม่รู้ว่าข้าจะระงับพลังต้นกำเนิดนี้ได้อีกนานแค่ไหน หลังจากที่ข้าจากไปพวกเจ้าทุกคนควรจะออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เมื่อพลังต้นกำเนิดของข้าแตกสลาย มันจะยิ่งน่ากลัวกว่าที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ น้ำแข็ง หนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาเป็นคนดี ดีกับเขาให้มากนะ ไม่ต้องไปแล้วอยู่ที่นี่ด้วยกันแหละ ขณะนั้นเสียงของผู้อาวุโสยี่ดังขึ้นในขณะนี้ ในที่สุดเขาก็พูด ท่านยี่จักรพรรดินีน้ำแข็งดูเหมือนจะพบผู้ช่วยชีวิตเธอแล้ว ท่านยี่ช่วยสตรีหิมะด้วย ถ้าท่านสามารถช่วยให้เธออยู่รอดได้ ข้าจะทำทุกอย่าง เทพจอมเวทมรณะยิ้มขณะที่เขาพูดว่า แม้ว่าจะหมายถึงการสละจิตวิญญาณของเจ้าใช่ไหม จักรพรรดินีน้ำแข็งอยู่ในความงุนงงชั่วขณะ หลังจากนั้นเธอก็พูดอย่างแน่วแน่ว่า ใช่ เทพจอมเวทมรณะเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ดูเหมือนข้าจะเคยเห็นอะไรบางอย่าง เปิดเผยตัวเองในทะเลจิตวิญญาณ อยู่เฮ้า ยังคงต้องตัดสินใจท้ายที่สุด เราอยู่ในร่างของเขา ท่ามกลางคลื่นพลังวิญญาณที่รุนแรงหัวอยู่เฮ้า มองเข้าไปในจิตใจของเขาเอง มหาสมุทรสีทองอันไร้ขอบเขตล่องลอยเข้ามาในนิมิตของเขา เขามาถึงข้างทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาแล้ว จักรพรรดินีน้ำแข็งกลายเป็นจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยก ในขณะที่หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหา ยังคงเป็นหนอนขนาดใหญ่ที่มีวงแหวนสีทองกระพริบอยู่สิบวง หัวอยู่เฮาตกใจกับการปรากฏตัวของสตรีหิมะ เธอดูเหมือนเด็กสาววัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปี ผมสีขาวยาวสยายถึงขาของเธออย่างอิสระ และดวงตาสีฟ้าของเธอก็ชัดเจนมาก ราวกับว่าเธอสามารถมองเห็นทุกสิ่งในโลกได้ รูปร่างเพรียวของเธอไร้ที่ติ และชุดยาวสีขาวของเธอไม่ได้ประดับประดาด้วยเครื่องประดับใดๆอย่างไรก็ตาม เธอยังคงดูสง่างามและมีเสน่ห์มาก แม้ว่าเธอจะถูกทิ้งไว้เพียงเศษเสี้ยวของพลังต้นกำเนิดของเธอ แต่จักรพรรดินีหิมะก็ให้ความสนใจอย่างมากกับรูปลักษณ์ของเธอ เธอโดดเด่นเหนือฝูงชนทั่วไป และมีท่าทางหยิ่งผยอง หัวอยู่เฮาได้เปิดเผยลักษณะเดิมของเขาในทะเลแห่งจิตวิญญาณ แต่ร่างกายของเขามีชั้นทองสลัวที่ไม่พบในจักรพรรดินีน้ำแข็งและคนอื่นๆ ร่างของเทพจอมเวทมรณะค่อยๆโผล่ขึ้นมา เขาสวมเสื้อคลุมยาวสีทองที่มีลวดลายดอกกุหลาบ ผมและเขาสีขาวของเขาเผยให้เห็นถึงความผันผวนของชีวิตที่เขาผ่านมา และเขามีความรู้สึกเรียบง่ายและลึกซึ้ง เมื่อจักรพรรดินีหิมะเห็นเขาเป็นครั้งแรก ร่างกายของเธอก็กระตุก หัวอยู่เฮาสามารถสัมผัสได้ถึงความปั่นป่วนในพลังต้นกำเนิดของเธอ เทพจอมเวทมรณะมองไปยังจักรพรรดินีหิมะ และพูดด้วยสายตาที่สงบว่า เจ้ามีประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง ที่ข้าเคยเห็นตั้งแต่มาที่โลกนี้ แม้ว่าหนอนตัวนั้นจะมีการฝึกฝนมากกว่าเจ้า แต่เขาไม่สามารถเปรียบเทียบกับเจ้าในแง่ของความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขา ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเจ้าก็บริสุทธิ์เช่นกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากมากไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าเป็นสตรีหิมะ จักรพรรดินีหิมะอยู่ห่างๆ เมื่อเธอมองย้อนไปที่เทพจอมเวทมรณะ เธอพูดว่ามนุษย์ เจ้าไม่จำเป็นต้องพูดสิ่งที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้กับข้า เจ้ามีพลังมาก เทพจอมเวทมรณะยิ้ม และรอยย่นบนใบหน้าของเขาก็ชัดเจนมาก เจ้าสามารถสัมผัสถึงพลังของข้าได้ เพราะเจ้าอยู่คนละระดับ แม้ว่าข้าจะถูกทิ้งไว้เพียงเศษเสี้ยวของความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของข้า เมื่อข้ามาที่โลกนี้ แต่มันก็ยังคงมีอยู่ แม้ว่าระดับของเจ้าจะไม่ต่ำ แต่ก็ยังคงอยู่นิ่งอยู่ที่ระดับนั้น ท้ายที่สุดแล้ว ความรู้สึกทางจิตวิญญาณและศักดิ์สิทธิ์ของคนคนหนึ่ง ไม่อยู่ในประเภทเดียวกัน จิตวิญญาณของจักรพรรดินีหิมะกระตุกเล็กน้อย เจ้าคือจิตสำนึกที่แตกแยกของพระเจ้าหรือเปล่า เทพจอมเวทมรณะส่ายหัวและพูดว่าเปล่า ข้าเป็นแค่มนุษย์ที่ไม่อยากเป็นพระเจ้าในโลกก่อนหน้าของข้า การเป็นพระเจ้าหมายถึงความตายนิรันดร์ ดูเหมือนว่าจะแตกต่างกันในโลกนี้ น่าเสียดายที่ข้าไม่มีพื้นฐานในการเป็นพระเจ้าอีกต่อไป มาพูดถึงเรื่องของเจ้ากันดีกว่า สถานการณ์ของเจ้าเป็นเรื่องที่ง่ายมาก หลังจากที่เจ้าสูญเสียร่างกาย ความรู้สึกทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเจ้า ไม่มีร่างกายที่จะเก็บมันไว้อีกต่อไป พลังวิญญาณของเจ้าไม่สามารถกักเก็บพลังต้นกำเนิดของเจ้าได้อีกต่อไป และในที่สุดมันก็จะแตกสลาย ดูเหมือนว่าจะไม่มีที่ในร่างกายของหัวยูเฮาที่สามารถกักขังเจ้าได้ เพราะเขายังไม่แข็งแรงพอในตอนนี้ แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะคุมเจ้าไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้ในอนาคต นั่นเป็นเหตุผลที่ข้ายินดีที่จะช่วยเจ้า ข้ายังจะช่วยตัวเอง ทั้งตัวหนอนและแมงป่อง ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้ามันจะง่ายขึ้นมากสำหรับหัวยูเฮาที่จะก้าวหน้าในอนาคต จักรพรรดินีหิมะตอบว่าถ้าข้าจะมีชีวิตอยู่ ข้าก็อยากกลับไปสู่ธรรมชาติมากกว่าอยู่อย่างน่าสมเพช เทพจอมเวทมรณะยิ้มพูดว่าไม่มีใครขอให้เจ้าใช้ชีวิตอย่างน่าสมเพช ข้าได้คิดเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าแล้ว แต่ยังไม่ถึงเวลา เจ้าต้องรักษาพลังของเจ้าและป้องกันไม่ให้มันกระจายไป สติปัญญาของเจ้าจะอยู่กับความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเจ้า อนาคตของข้างั้นเหรอ จักรพรรดินีหิมะรู้สึกสับสนเล็กน้อย และมองไปที่เทพจอมเวทมรณะด้วยความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นแบบใหม่ เทพจอมเวทมรณะพยักหน้า และริมฝีปากของเขาก็ขยับราวกับว่า เขากำลังพูดอะไรอยู่ แต่หนอนน้ำแข็งนิมิตไปหา จักรพรรดินีน้ำแข็งและหัวยูเฮาไม่ได้ยินเขา จักรพรรดินีหิมะฟังอย่างตั้งใจ หลังจากนั้นไม่นานความสับสนของเธอก็กลายเป็นความตกใจ เป็นไปได้จริงหรือ เธอถามและทุกคนก็ได้ยินเธอ เทพจอมเวทมรณะตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ข้าไม่เคยพูดเกินจริง ข้ามั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าสามารถรับรู้ได้ยิ่งไปกว่านั้น พลังต้นกำเนิดของเจ้าเท่านั้นที่จะต้องถูกผนึก ความรู้สึกทางจิตวิญญาณและความเฉลียวฉลาดของเจ้า สามารถคงอยู่ในทะเลจิตวิญญาณของหัวยูเฮา เช่นเดียวกับหนอนและแมงปอง ซึ่งจะช่วยให้เจ้าสามารถรวบรวมความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเจ้า และช่วยให้เจ้าคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ เมื่อการฝึกฝนของหัวยูเฮาถึงเจ็ดวงแหวน มันจะเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนา สตรีน้ำแข็งข้าขอร้อง กรุณาอยู่ที่นี่เถอะ จักรพรรดินีน้ำแข็งรบกวนจักรพรรดินีหิมะและใช้หางแมงป่องยาวลูบไล้ต้นขาเรียวของจักรพรรดินีหิมะ ถูกต้องอยู่ที่นี่หนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาตามเธอไปทางด้านข้างของจักรพรรดินีหิมะอย่างไรก็ตามเขาถูกคีมหนีบของจักรพรรดินีน้ำแข็งก่อนจะเข้าไปใกล้สตรีหิมะ จักรพรรดินีหิมะหันไปหาหัวยูเฮาและดวงตาสีฟ้าเย็นฉ่ำของเธอก็ดูซับซ้อนณจุดนี้หัวยูเฮารู้ว่าเขาควรจะทำอย่างไรเขาจ้องไปที่จักรพรรดินีหิมะด้วยใบหน้าที่จริงใจและพูดทักทายว่า ทักทายจักรพรรดินีหิมะแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าผู้อาวุโสยี่พูดอะไรกับท่านแต่ข้าหวังว่าท่านจะอยู่ต่อไปข้าไม่สามารถรับประกันได้ว่าข้าจะทำตามความปรารถนาของท่านในอนาคตได้หรือไม่แต่ข้าจะทำให้ดีที่สุดท่านเป็นที่รักของธรรมชาติท่านไม่สามารถตายได้ข้าจะปฏิบัติต่อท่านเหมือนเพื่อนคู่หูและแม้กระทั่งญาติเหมือนกับที่ข้าปฏิบัติกับพี่นิมิตเวหาและจักรพรรดินีน้ำแข็ง ถ้าจักรพรรดินีหิมะอยู่มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับเขาแม้ว่าหัวยูเฮาจะไม่รู้ว่าผู้อาวุโสยี่พูดอะไรกับจักรพรรดินีหิมะแต่เขาได้ยินคำว่าวิวัฒนาการอย่างชัดเจนนอกจากนี้การควบคุมร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อความสามารถของเขาเพิ่มขึ้นแม้แต่คนที่ทรงพลังที่มีอยู่ในร่างกายของเขาก็ยังไม่สามารถบังคับร่างกายของเขาได้อีกต่อไป ก่อนที่จักรพรรดินีหิมะจะกลายเป็นตัวอ่อนมนุษย์เธอมีเวลาฝึกฝนเกือบ เจ็ดแสน ปีแม้ว่าเธอจะทำให้ร่างกายของเธอแตกสลายแต่ความแข็งแกร่งหลักของเธอก็ถูกผนึกไว้ในพลังต้นกำเนิดของเธอมันจะมีประโยชน์มากสำหรับเขาในอนาคตอย่างแน่นอนนอกจากนี้จักรพรรดินีหิมะและจักรพรรดินีน้ำแข็งดูเหมือนจะสนิทสนมกันมากจักรพรรดินีน้ำแข็งจะยินดีถ้าจักรพรรดินีหิมะอยู่ด้วยความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดของเธอได้ส่งผลต่อความภาคภูมิใจของเธอในที่สุดจักรพรรดินีหิมะเหลือบมองที่ดวงตาและความหวังของจักรพรรดินีน้ำแข็งและพยักหน้าแม้จะลังเลเล็กน้อย จักรพรรดินีน้ำแข็งเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็วพูดว่าสตรีหิมะเจ้าทำมันได้ยังไงด้วยการฝึกฝนเจ็ดแสนปีของเจ้าเจ้าไม่สามารถเกิดใหม่เป็นมนุษย์ได้กว่าหนึ่งแสนปีของการฝึกฝนความแข็งแกร่งของเราไม่สามารถจำกัดได้เพียงแค่การผนึกมันแม้ว่าเราจะยอมเสียสละพละกำลังแต่เราก็ทำไม่ได้เจ้าประสบความสำเร็จได้อย่างไร จักรพรรดินีหิมะกล่าวว่าข้าพบกับบัวหิมะอายุหนึ่งแสนปีบัวหิมะไม่สามารถปลดล็อกความฉลาดทางวิญญาณได้แต่มันมีแก่นแท้ของสวรรค์และโลกที่บริสุทธิ์ที่สุดข้าใช้มันเพื่อผนึกพลังต้นกำเนิดของข้าซึ่งทำให้ข้าได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์แต่ใครจะรู้ว่าข้าโชคร้ายมากที่ได้พบกับมนุษย์ที่แอบเข้าไปในขั้วโลกเหนือเขาใช้โอกาสผนึกข้าในแท่นบูชาพระเจ้าอันชั่วร้ายนั้น จักรพรรดินีน้ำแข็งรู้แจ้งข้าเห็นแล้วไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าเลือกเส้นทางนี้น่าเสียดาย เทพจอมเวทมรณะพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าสตรีหิมะความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเจ้าไม่เสถียรเกินไปเพราะพลังต้นกำเนิดที่ถูกปิดผนึกของเจ้านั้นยิ่งใหญ่เกินไปเราต้องเริ่มต้นอย่างรวดเร็วแม้ว่าจักรพรรดินีหิมะจะภูมิใจมากแต่เธอก็จะไม่รอช้าหลังจากที่เธอเลือกแล้วเธอพยักหน้าและตอบว่างานข้าคงต้องรบกวนท่านแล้วละ เทพจอมเวทมรณะล่องลอยไปหาจักรพรรดินีหิมะและเอื้อมมือขวาไปข้างหน้าทะเลแห่งจิตวิญญาณที่อยู่ข้างๆพวกเขาเริ่มพุ่งพ่านเมื่อหัวอยู่ห้าวเข้าสู่ภวังค์จุดสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนก่อตัวเป็นแสงที่เจิดจ้าราวกับดวงดาวรวมตัวกันเข้าหาเทพจอมเวทมรณะ คทาสีทองยาวๆก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆหัวอยู่ห้าวรู้สึกอ่อนแออย่างฉับพลันและรุนแรงขณะที่มันควบแน่นอยู่ในมือของเทพจอมเวทมรณะ เทพจอมเวทมรณะอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างจากหนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาและจักรพรรดินีน้ำแข็งเมื่อเขาล้อมรวมเข้ากับร่างกายของหัวยูเฮาเขาก็เหลือเพียงเศษเสี้ยวของความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาเขาจำเป็นต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งของหัวยูเฮาทุกครั้งที่เขาต้องการแสดงความสามารถทุกรูปแบบภายใต้สถานการณ์เช่นนี้พลังที่เขาต้องการใช้ต้องอยู่ภายในความสามารถของหัวยูเฮาในการจัดการ การก่อตัวของไม้เท้านี้ทำให้พลังทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาหมดไปอย่างไม่ต้องสงสัย รัศมีวิญญาณของเทพจอมเวทมรณะเปลี่ยนไปเมื่อพลังสีทองเข้ามาอยู่ในมือขวาของเขาความรู้สึกบริสุทธิ์และความสง่างามที่อธิบายไม่ได้ทำให้เขาดูเหมือนพระเจ้าที่เสด็จลงมา เสียงสวดมนต์ดังขึ้นเทพจอมเวทมรณะกำลังท่องคำลึกลับในตอนเริ่มต้นเสียงของเขาลึกมากอย่างไรก็ตามมันค่อยๆเริ่มสะท้อนในทะเลแห่งจิตวิญญาณของหัวยูเฮา เสียงอันทรงพลังของเขาทำให้เขาดูสง่างามยิ่งขึ้นหนอนน้ำแข็งและจักรพรรดินีน้ำแข็งไม่ได้ย้ายจากที่ที่พวกเขาอยู่จักรพรรดินีหิมะได้หลับตาลงแล้วและดูเหมือนว่าจะสัมผัสได้ถึงบางอย่างหัวยูเฮาเป็นคนเดียวที่เจ็บปวดเขารู้สึกถึงความอ่อนแอและอ่อนแอลงด้วยความสยองขวัญของเขาเขาค้นพบว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณอันไร้ขอบเขตของเขากำลังหดตัวในอัตราที่น่าตกใจ พลังวิญญาณของเขาลดลงอย่างมากเช่นกันตอนแรกเขารู้สึกว่าเขาประเมินผู้อาวุโสยี่มากเกินไปแล้วแต่ตอนนี้เขาตระหนักว่าผู้อาวุโสยี่แข็งแกร่งกว่าที่เขาคิดไว้มากหัวยูเฮาตัดสินใจเช่นนี้หลังจากได้เห็นปฏิกิริยาของจักรพรรดินีน้ำแข็งจักรพรรดินีหิมะและหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาความหยิ่งผยองของจักรพรรดินีหิมะหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อผู้อาวุโสยี่ท่องคาถาของเขาสิ่งที่เข้ามาแทนที่คือความรู้สึกของความเคร่งขรึมและความนับถือผู้อาวุโสยี่จะแข็งแกร่งเพียงใดถ้าเขาไม่ได้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์บางทีแม้แต่พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก็ยังด้อยกว่าเขาความเชื่อของหัวยูเฮาเติบโตขึ้นทั้งๆที่เขารู้สึกอ่อนแอเขาตระหนักว่าเขาตัวเล็กเพียงใดในระหว่างการต่อสู้ระหว่างสาราคุณธรรมนั้นเลื่องชื่อและสำนักกายาเขาไม่ได้อยู่ในระดับที่เขาสามารถมีส่วนร่วมในการต่อสู้ที่ดุเดือดเช่นนี้เขาไม่สามารถใช้การตรวจจับจิตวิญญาณในสถานการณ์เช่นนี้ได้ เขาอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุดในหมู่คนรุ่นเดียวกัน แต่เขาก็ยังห่างไกลจากชนชั้นสูงที่แท้จริง เสียงของผู้อาวุโสยี่ลึกมากตั้งแต่เริ่มต้นอย่างไรก็ตาม ทะเลจิตวิญญาณของหัวยูเฮาเริ่มสั่นคลอนขณะที่ผู้อาวุโสยี่ยังคงท่องคาถาต่อไปในทะเลจิตวิญญาณของเขาลำแสงทั้งสว่างและสลัวตัดกัน หัวยูเฮาตกอยู่ในสภาพกึ่งสติจากการใช้ความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของเขา เมื่อมาถึงจุดนี้ดวงตาแนวตั้งสีทองขนาดใหญ่ก็ค่อยๆเปิดออกในทะเลจิตวิญญาณของเขา ลำแสงสีทองกลายเป็นแสงจ้าที่ส่องลงมาบนร่างกายของหัวยูเฮาโดยตรง เขาสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะแสงอันแรงกล้า เสียงของผู้อาวุโสยี่ถูกแสงปิดกั้น ลำแสงสีทองก็เริ่มฉายแสงจุดประกายทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา นี่คือความรู้สึกที่มาจากทะเลแห่งจิตวิญญาณที่สองของดวงตาแห่งโชคชะตา พลังแห่งโชคชะตาทำให้หัวยูเฮามีสติ เขายังคงรู้สึกอ่อนแอ แต่เขาสามารถมีสติสัมปชัญญะได้ หัวยูเฮาตระหนักว่าผู้อาวุโสยี่ไม่ได้เพียงแค่ท่องเวทมนต์อีกต่อไป เทพจอมเวทมรณะกัดแกว่งไม้เท้าสีทองในมือของเขา ลูกบอลแสงสีทองสายส่องประกายเหนือมันจนทำให้ตาลาย อักษรโบราณแปลกๆก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆบนทรงกลม ทุกครั้งที่มีการสร้างอักษรโบราณลึกลับ มันจะแยกตัวออกจากโลก ล่องลอยไปหาจักรพรรดินีหิมะ และประทับบนหน้าผากของเธอในขณะที่อักษรโบราณค่อยๆหลอมรวมเข้ากับหน้าผากของจักรพรรดินีหิมะ อักษรโบราณที่สองจะค่อยๆก่อตัวขึ้น ก่อนที่จะลอยเข้าหาเธออีกครั้ง กระบวนการนี้ดำเนินการไปอย่างราบรื่นมาก หัวอยู่ห้าวค่อยๆรู้สึกว่าความอ่อนแอหายไป ในที่สุดเทพจอมเวทมรณะก็รวบรวมความแข็งแกร่งได้เพียงพอ และอักษรโบราณสีทองก็เริ่มปรากฏขึ้น เร็วขึ้นเรื่อยๆ สตรีหิมะค่อยๆกลืนเข้าไปกับชั้นแสงสีทอง ในขณะที่พลังต้นกำเนิดของเธอก็เสถียรอย่างน่าอัศจรรย์ หัวอยู่เฮาสัมผัสได้ว่าไข่มุกใต้สะดือของเขาตอนนี้ถูกห่อหุ้มด้วยชั้นพลังงานทองคำ ความแข็งแกร่งของไข่มุกทั้งหมดถูกควบคุมโดยมัน มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมาก ราวกับว่าพลังที่ใกล้จะพังทลาย ถูกแช่แข็งในสถานะนั้น การแสดงออกของจักรพรรดินีหิมะก็สงบลงเช่นกัน ท่าทางที่ห่างเหินของเธอดูอ่อนโยนขึ้นมากในตอนนี้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ